หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ 099 002 4999 099 002 4999
ประทับใจอะไรในปุ๋ยของคนป่าบ้างครับ
มันดีอยู่แล้วไง มันไม่จำเป็นต้องไปพูดว่าดีจนเปลือง
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบ100 ปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดของปุ๋ยเมืองไทยผลผลิตเพิ่มใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอดการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตร85จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก PS อโกเทคอำเภอโพนพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
DY Intertrade จังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิบอินซอยครับ
ร้านอจกจุกรสุขเลิศนะครับอยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพืชปีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน 20 นาที
จากร้านอุดมเมตโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน AP14 จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน AAA ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้3คำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนะนี่คือเสียงยืนยันนะครับจากตัวแทนจำหน่ายบางส่วนนะของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอยนะครับนะซึ่งเรามีวางจำหน่ายนะทั่วประเทศนะครับนะโดยบริษัทยิบอินซอยซึ่งอยู่ในวงการปุ๋ยมายาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่100แล้วนะเพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจนะครับนะนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะ50 กิโลกรัมเต็มแน่นเอียดกระสอบ no filler ไม่มีสารปนเปื้อนนะไม่มีสารเติมเต็มนะครับนะเข้าไปมันเปลืองพื้นที่นะไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะไหนๆก็จะต้องใช้นะปุ๋ยเคมีไหนๆจะต้องเสียตังค์ซื้อแล้ว ก็ซื้อเอาไปใช้ที่มันคุ้มค่าเงินนะครับนะลดต้นทุนเพิ่มรายได้นะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ไปว่าข่าวของเรากันต่อนะครับนี่อุตุนิยมวิทยาก็เตือนแล้วนะครับเรื่องของ อะไรล่ะ พายุนะจะมีพายุเข้านะครับนั่นฟังนะครับนะโดยเฉพาะทางบ้านเรานี่ก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะเหนือตอนล่างเนี่ยนะ อุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะโดยก็ระบุนะครับบอกว่า เมื่อวานเนี่ยตอน 4 โมงเย็นเนี่ยไอ้เจ้าพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง นะนี่ก็มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกำลังเคลื่อนตัว ทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยก็มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็คาดว่าจะ เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งทางด้านตะวันออกของเวียดนาม ในช่วงวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้นะหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับอันนี้ก็จะส่งผลให้นะในช่วงวันที่ 25-26 ธันวาคมเนี่ยนะไอ้เจ้าลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยและภาคใต้ อย่างนี้เนี่ยนะลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้บ้านเรานะครับภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นด้วยนะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรในช่วงวันเวลาดังกล่าวด้วยนะ อ้าวบ้านเราเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวรับพายุดีเปรสชันอันนี้ยังไม่มีชื่อนะครับยังไม่มีชื่อ นี่ก็ อะไรล่ะ เมีย กินเหล้ากันเมาหนักท่านผู้ฟังครับ นะเอาประจำเดือนป้ายปากหยอกผัวท่านผู้ฟังครับ ผัวกระทืบสไตล์คาวงเล่าเลย <laughs> โอ้เล่นอะไรไม่เล่นนะเนาะ เอาเมนเอาประจำเดือนมาป้ายปากผัวท่านผู้ฟังครับโอ้ยขี้เล่น แต่ว่าเล่นไม่รู้จักเล่นนะ ตำรวจโรงพักเขื่องในที่อุบลราชธานีได้รับแจ้งเหตุนะผัวกับเมียกินเหล้ากันแล้วก็ทะเลาะกันนะท่านผู้ฟังครับ นู่นเลยที่ทุ่งนา เหนือบ้านนาคำใหญ่หมู่ 1ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในก็รุดไปทำการตรวจสอบ นี่ก็ที่เกิดเหตุเจอนายพานุมาตรมณีออนอายุ35ปีอันนี้เป็นผัวครับ ยืนทำหน้ารอตำรวจอยู่ ก็ให้การครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตัวเองก็นั่งกินเหล้ากับเมียนะชื่อว่าน้องภาวินีสังคศรี อายุ35ปีเท่ากัน ก็กินเหล้ากันอยู่ที่กระท่อมนา ก็กินกันไปกินกันมาสองคนไม่รู้จะไปทะเลาะกับใครก็ทะเลาะกันเองนี่แหละนะสาเหตุเพราะว่า อีเมียผมเนี่ยมันอารมณ์ดีไงก็ไม่รู้มันอยากจะหยอกผม แต่ว่ามันหยอกแบบว่า ไม่น่าสนุกด้วยอ่ะ มันเอาเมนของมันน่ะมันล้วงเมนของมันน่ะเลือดประจำเดือนมันน่ะมาป้ายปากผมอ่ะ ไอ้ของแบบนี้นี่มันสมควรจะเอามาเล่นสมควรจะมาหยอกกันหรือไงแล้วก็โมโหสิ แม่มึงนี่เล่นไม่รู้จักเล่นเลยเหรอลุกขึ้นได้เตะบัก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  3-4 ทีแล้วก็โชกหน้าเข้าไปให้นะหนูฟังครับเอา นี่ก็หยอกคืนเหมือนกันนะว่างั้นนะ <laughs> หยอกมาหยอกไป จนเมียล่วงหมดสติเลย ไอ้ตนเองก็นั่งรออยู่ประมาณ2 ชั่วโมงก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะฟื้นแต่ว่ามันไม่ฟื้น ก็เลยโทรบอกญาติแล้วก็แจ้งหน่วยกู้ชีพมารับ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเมียตายไปแล้วซึ่งหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หลบลี้หนีหน้าไปไหนรอตำรวจอยู่นี่แหละ เจ้าหน้าที่เอาตัวไปแล้วครับและดำเนินคดี ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย มันใช่เรื่องมันใช่ของที่เอามาเล่นกันไหมเนี่ยของแบบนี้เนาะโอ้ยคนเรา นี่ก็ไอ้คลั่งไอ้หลอนรายวันดนุฟังรับทั้งดูดกัญชานะทั้งซดน้ำกระท่อม ไม่รู้เหมือนกันมันหลอนมันเมาอะไรอะนะ จุดไฟเผาบ้านครับแล้วก็นั่งยิ้มชมประติมากรรมฝีมือตัวเอง ปรากฏว่าบ้านชาวบ้านชาวช่องวอดไปด้วยครับ6 หลังรวด ตำรวจประโคนชัยที่บุรีรัมย์รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ห้องแถวชั้นเดียวที่ศูนย์การค้าตลาดเก่าเทศบาลประโคนชัย ก็ประสานรถดับเพลิงในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงด้วยนะครับไปช่วยกันระงับเหตุวอด นู่นเลยครับไปกัน10 กว่าคันเปิดหวอไปเลยวอดวอดวอดเนี่ยนะ ก็ไปถึงระดมกันช่วยฉีดน้ำระงับเพลิง แต่ก็อย่างที่บอกนะหน้าหนาวอากาศมันแห้งนะครับนะไฟมันไหม้แล้วมันลามเร็วครับลามไปห้องข้างเคียงอีกหลายหลังครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำกว่าครึ่งชั่วโมงครับถึงจะระงับเพลิงไว้ได้ไม่ให้ลามไปหลังอื่นต่อ เบื้องต้นนี่ก็ห้องเช่านี้โดนไฟผลาญวอดไปนี่6 ห้อง ส่วนไอ้มือดีที่ก่อเหตุชื่อว่านายณัฐวุฒินบตะลุงอายุ21 ปีนั่งหัวเราะกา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 กอยู่ที่ตรงนั้นนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเจรจาก่อนเพราะกลัวว่ามันจะหนี นะก่อนที่มันจะรับสารภาพกับตำรวจนะบอกว่าเนี่ยฝีมือผมนี่ประติมากรรมเนี่ยชั้นสูงนี่สวยงามเห็นไฟลอยละล่องไหมพี่ตำรวจด้วยงั้นนะ โดยมันก็รับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะมันไปเอาผ้าถุงของแม่มันมาแล้วก็เอาไฟแช็กจุดนะ พอผ้าถุงติดไฟแล้วมันก็สาดผ้าถุงไปทั่วโดยรอบๆห้องนะ จนไฟติดแล้วมันก็เดินออกมานอกห้องแล้วก็มานั่งดูว่าไฟมันจะลามไปถึงไหนแสงไฟมันจะแดง โชติช่วงชัชวาลสวยงามขนาดไหน ตำรวจเขาก็ถามว่าเอาแล้วเองจุดทำไมแล้วนะ มันก็บอกว่า ก็ไม่รู้เนี่ยนะเนี่ยว่าจุดไปทำไมอะนะรู้แต่ว่าอยากจะจุดว่างั้นนะ <laughs> เอาก็มันดิ นางเรือนกายแก้วอายุ67ปีซึ่งเป็นยายแหละครับบอกว่าตนเองมาเช่าห้องอยู่ด้วยกันกับลูกสาวแล้วก็หลานก็คือไอ้นี่แหละไอ้ณัฐวุฒินี่แหละที่มันเป็นคนจุดนี่แหละ มันมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะเท่าที่เห็นนะมันดื่มน้ำต้มใบกระท่อมแล้วก็ดูดกัญชา อันนี้ถูกกฎหมายหมดเลยเนาะ <laughs> ส่วนนี้ว่ามันไปดูดยาบ้าอะไรยังไงที่ไหนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะไม่ได้ตามไปดูซึ่งก็น่าที่จะเสพไอ้ของพวกนี้จนเกินขนาดจนหลอนนะจากการสอบถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากไฟลุกไหม้เนี่ยคนที่พักอยู่ในห้องข้างเคียงเนี่ยโอ้โหอยู่ได้ยังไงแล้วคว้าอะไรได้ก็ต้องคว้าวิ่งออกมาแล้วนะครับแล้วก็เห็นเนี่ยไอ้ณัฐวุฒิเนี่ย มันเดินออกไปนั่งหัวเราะอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะชื่นอกชื่นใจชื่นชอบผลงานของตัวเองกัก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 อยู่งาน ไม่สนใจแล้วใครจะเดือดร้อนเนี่ยนะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เอาตัวมันไปแล้วครับนะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย นะไอ้เวรตะไลไส้ตัวเองเนี่ยมีที่นอนอยู่แล้ว <laughs> เขาเอามันไปบำบัดเอามันไปเข้าคุกมันก็มีที่นอนแต่อีก5ห้องที่เหลือเขาจะไปนอนไหนกันล่ะเนี่ย นี่แหละนะไม่ใช่เรื่องของฉันนะฉันไม่ยุ่งฉันไม่เกี่ยวนะใครมันจะโดดมันจะอะไรก็เรื่องมันฉันไม่อยากไปยุ่งนี่เวลามันเผามันลามมาบ้านแกในคราวนี้เนี่ย <laughs> ไม่ยุ่งก็ต้องยุ่งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเจออย่างนี้ก็ตะกิดตะกิดเจ้าหน้าที่ก็เอาไปบำบัดหน่อยเนอะสะกิดเงียบๆเนอะอย่าไปดังนะครับนะเราไม่งั้นเนี่ยเผลอหน่อยนะมันมาจุดอย่างนี้เข้าเราก็จะซวยไปด้วย ไม่มีใครมารับผิดชอบเราด้วยใช่ไหม นี่ก็พอพิการแล้วครับสุดจะทนอยู่ไม่ไหวและจำใจต้องขายบ้านพาคน9ชีวิตหนีไอ้ลูกเลี้ยง มันซ้อมมันตีซะหัวล้างข้างแตกหมดนะใครจะไปอยู่ก็มันได้นะอีกหน่อยมันไม่รอดตายเลยแกเนี่ย อันนี้ก็มีคนเป็นพ่อคนหนึ่งเขาพิการครับขอความช่วยเหลือกันจอมพลังครับหลังจากถูกลูกทำร้ายเป็นประจำลูกตัวหรือลูกทำร้ายเนี่ยลูกเลี้ยงใช่ไหมล่าสุดเนี่ยโดนใช้กระจอบฟาดหัวครับเย็บไป18เข็ม ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกมีดฟันแล้วสักกระเบือทุบหัวด้วยเย็บไปหลายเข็มเลยนะต้องพากันหนีออกจากบ้านทั้งครอบครัวเลย แจ้งความไปหลายเดือนแล้วเรื่องเงียบกริบ อีตอนนี้ถอดใจแล้วอยู่ไม่ได้แล้วตัดสินใจขายบ้านซะเลย กลับไปอยู่ไม่ได้แล้วเรามันไม่โดนจับมาเราแล้วมันก็เข้ามาขโมยข้าวของในบ้านไปขายแล้วก็ยังขู่ฆ่าให้ตายด้วยนะถ้ากลับมาเนี่ยว่างั้นนะ ล่าสุดเรื่องนี้ในกันจอมพลังพร้อมคณะก็นำนายประชาอายุ 58 ปีนางสาวเออายุ 18 ปีนามสมมุตินักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สระบุรีซึ่งเป็นลูกสาวครับลงพื้นที่นะไปที่โรงพักแก่งคอย นะโรงพักแก่งคอยสระบุรี เพื่อติดตามความคืบหน้านะครับโดยประสานทางพันตำรวจเอกประกรณ์นามศรีผู้กำกับการโรงพักแก่งคอยซึ่งก็มอบหมายนะให้กับพนักงานสอบสวนต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวก กันจอมพลังบอกว่ากรณีนี้ผู้เสียหายเดินทางไปร้องทุกข์กับตนที่กรุงเทพรอบหนึ่งแล้วนะ ซึ่งลุงประชาเนี่ยนะแกพิการขาซ้ายขาดนะต้องใส่ขาเทียม ก็เล่าให้ฟังบอกว่า ลูกชายไม่ใช่ลูกเลยลูกติดเมีย ชื่อว่านายสราวุธอายุ 37 ปีแต่ว่าแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่ เล็กๆเลยนะรักเหมือนลูกแท้ๆเลย นะมันโตขึ้นมาก็บวชให้มันแต่งงานก็ให้เงินให้ทอง ไปแต่งเมียแต่ว่าปรากฏว่าไปไปมามานี่มันทำร้ายตนเองนี่เป็นสิบๆครั้งเลยนะ ล่าสุดนี่ก็โดนทุบโดนตีเอากระจอบฟาดหัว นะไปโรงพยาบาลนอน 4-5 วันนะหมอเย็บ 18 เข็มนะที่คราวนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องพาคนในครอบครัวเนี่ย9ชีวิตหนีออกจากบ้านมา3 เดือนแล้วไม่ได้กลับไปเพราะว่าเกรงว่าจะไปเจอมัน ก่อนหน้านี้เนี่ยนะแกก็เคยแจ้งความร้องทุกข์มา2 ครั้งแล้ว นะเรื่องของคดีก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการตอนนี้ครอบครัวเนี่ยเหมือนหมดหวังแล้วนะประกาศขายบ้านแล้ว ของในบ้านก็ถูกขโมยแล้วกลับบ้านไม่ได้ตัวเองก็คิดว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ คนถูกกระทำทำไมต้องหลบหนีวะ ส่วนคนกระทำนี่มันก็ไม่ละอายเลย ไม่ใช่คนถูกกระทำต้องมาละอายถึงก็ต้องขายบ้านด้วยตัวเองก็เลยประสานมายังผู้การสระบุรีให้ท่านสั่งการให้ผู้กำกับแก่งคอยดำเนินการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ท่านก็รับปากที่จะดำเนินการในทางคดีให้อย่างเต็มที่ในส่วนที่ยังกังวลใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยว่าจากนี้เขาจะสามารถกลับไปอยู่บ้านได้ไหมตำรวจสามารถช่วยเหลือได้อย่างไรที่จะให้พวกเขากลับไปอยู่บ้านได้ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของข้อหานี่มันเกิดมานาน3 เดือนแล้วเนี่ยแจ้งความมา2 ครั้งแล้วเรื่องของการถูกทำร้ายเนี่ย จะทำอย่างไรให้มันดำเนินคดีได้มากกว่านี้หรือเปล่าอย่างเช่นเนี่ยบาดแผลสาหัสเนี่ยนะ เย็บถึง18 เข็มเลยนะมันฟาดในแผลลึกถึงกะโหลกเลยนะ ทำไมรักษาเนี่ยอาจจะถึงตายได้นะ ส่วนทางด้านตำรวจก็บอกว่าได้เร่งรัดติดตามมาโดยตลอดนะซึ่งก็บางทีบางครั้งก็ต้องรอผลจากทางแพทย์ก่อนก็ใช้เวลาเหมือนกันแหละ จากนั้นนี่กันจอมพลังและทีมงานก็นะให้นายประชาแล้วก็ลูกสาวพาไปบ้านหลังนี้ก็พบว่าบ้านนี้ถูกปิดล็อกกุญแจไว้ เปิดเข้าไปข้างในเนี่ยเจอสิ่งของในบ้านแล้วก็ห้องนอนถูกรื้อค้นกระจายไปทั่วเลยประตูหลังถูกงัดหน้าต่างบานเกล็ดโดนทุบกระจกแตก ทางด้านนายบุญช่วยมาลาผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ชื่อบุญช่วยนะครับก็บอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยถูกทำร้ายอยู่เป็นประจำซึ่งตนเองคิดว่าเนี่ยมันเมายาบ้าเมายาเสพติด นะเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วรับรู้มาตลอดแล้วก็มักที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาระงับเหตุอยู่บ่อยๆนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาไปแล้วเดี๋ยวจะได้ปล่อยมาอีกหรือเปล่าถ้าปล่อยมาก็อีกอ้าวนะ9 คนก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ไปฮะนะขายบ้านได้นี่ก็ไปครับอพยพกันไปอยู่ที่อื่นอย่าให้มันรู้นะ <laughs> เดี๋ยวมันตามไป
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ร่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่ สวัสดีครับ